เขาก็แสดงความคิดเห็นกันมามากมาย แล้วก็มีการประชุมออนไลน์กันมีการอะไรต่างๆ แสดงความคิดเห็นติ่งก็เลยเอางี้แล้วกัน ติ่งตั้งชมรมขึ้นมาแล้วกันนะ เป็นชมรม เขาเรียกว่าชมรมชมรมนักรบไซเบอร์
ชมกลุ่มน้อย ตามตะเข็บชายแรงนะ แต่อ้วนแนะนำเรื่องแล้วนะว่าหรือไม่เหมาะสมไข่เครื่องในแมว รวย รวยอย่างเร็วให้ทำเสียงแมวสิ แป๊ะแป๊ะว่าคิกแล้วหรือทำไร
กดดันแบนเว็บเหล่านั้นไปเลย
ครับ
ประเทศไทยจะไม่ใช้ Facebook ประเทศไทยจะไม่ใช้ YouTube
อารมณ์ดีไม่กี่นาทีเลยเช็คอีกแล้วนะเนี่ยเช็คอีกแล้ว
ก็ถ้ายากทำไม่ได้ก็เปลี่ยนรัฐมนตรี
คงอย่างลือไม่มีสิ่งแม้แต่คิด
ก็เจอโอบามาก็เจอมาแล้ว เจอใครก็เจอมาแล้ว ก็บอกเขาสิ
โอเค ไหนๆเรื่องก็ตั้งใจมา
อยากได้อะไรบอก
เดือนละสามพัน จ่ายล่วงหน้ากล่องสามเดือนหนึ่งหมื่นพอลี
ของเพื่อนแปะไปแปะไปแปะไปนั่นน่ะผิดกฎหมาย
ครับ
ที่เหลือลึกกับป๊อปป๊อปไปสิ
เกินไปแล้ว
อืม
มันเยอะมากว่าเอางี้แล้วกันในฐานะที่เราเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรี ไอ ซี ที ขายบริการ
ครับ
ละสามร้อย
ครับ